เรื่องของเพลงลูกทุ่ง
นะครับว่าวงการเพลงตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ถ้าหากถามถึงเรื่องของเพลงลูกทุ่งด้วยยุคสมัยที่เปลี่ยนไป จะว่าไปแล้วในความเป็นลูกทุ่งของเราเนี่ยถ้าหากว่าเราจะฟังในยุคก่อนๆก็จะมีเรื่องของท้องไร่ท้องนาความเป็นชีวิตการวิถีชีวิตของคนหรือแม้แต่เรื่องราวที่จะบรรจุในบทเพลงลูกทุ่งให้เราได้ย้อนเห็นถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงๆว่าจะเป็นอย่างแหลมตะลุมพุกก็จะมีเพลงในเพลงลูกทุ่ง
ครับ
พระธาตุพนมล่มก็มีนะคะจะมีเรื่องราวที่ทำให้เราได้ได้ฟังและเรียนรู้ว่าอ๋อเคยเกิดเหตุการณ์นั้นแม้แต่ในเรื่องของครูครูจูหลิงครูหลายๆท่านครูลำดวนซึ่งบางคนอาจจะลืมไปแล้วหรือไม่รู้จักแต่เพลงลูกทุ่งของเราก็จะสะท้อนให้เห็นถึงเรื่องราวต่างๆเหล่านั้นซึ่งในวันนี้สิ่งที่เปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยความเป็นลูกทุ่งของเราก็ถูกกลายพันธุ์ซึ่งก็ก็จะห่วงมากๆสำหรับการใช้ภาษาซึ่งถ้าหากว่าเรามองจริงๆแล้วกับความเป็นลูกทุ่งเนี่ยภาษาภาษาไทยของเราเนี่ยคือสิ่งที่สำคัญมากๆในการที่จะร้อยเรียงเข้าไปเป็นบทเพลงที่ทำให้มีการถ่ายทอดคนฟังและเข้าไปถึงใจนี่คือคำว่าลูกทุ่ง
ครับ อืม สุดยอดมาก
ใช่
ฟังแล้วแบบอินตามให้เดียวนะครับ เพราะฉะนั้นเหมือนเหมือนเป็นบทเพลงที่ถ้าเกิดเราย้อนไปฟังแต่ละเพลงมันเหมือนเป็นการบ่งบอก moment นะ moment ในช่วงปีนั้นมากๆประมาณนั้นนั่นเอง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็ปัจจุบันที่ดีใจมากๆก็คือมีรุ่นลูกรุ่นหลานที่สืบสานต่อจากการประกวดร้องเพลงนี่แหละค่ะที่เขาเอาเพลงลูกทุ่งที่ว่าลูกทุ่งสี่ท่อน
นะครับ ครับ
เอามาประกวดทำให้เพลงลูกทุ่งของเรานั้นยังไม่ตาย
อืม
แล้วก็เชื่อว่าลูกทุ่งไม่มีวันตายเพราะว่ามีแม่ๆที่เป็นกำลังใจให้กับลูกๆแบบนี้แหละค่ะขอเสียงหน่อย
เป็นทีมมัมหมี่เหรอ เป็นหรือว่าเป็นทีมแฟน
เยอะมากนะ
เนาะเป็นหมดเลย
น่ารัก
เป็นทุกอย่างที่เธอต้องการ โอเค งั้นเรามาประกาศรางวัลกันดีกว่านะครับผม เรียนเชิญได้เลยนะครับและรางวัลสุดยอดคนบันเทิงแห่งปีประจำปี
ค่ะ
สองพันยี่สิบสี่ ได้แก่
รางวัลสุดยอดคนบันเทิงแห่งปี สองพันยี่สิบสี่ ได้แก่ ดาวรุ่งลูกทุ่งเสียงดีดีกรีลูกชายแห่งชาติไรอัล กาจบัณฑิตค่ะ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับด้วยนะฮะ ทุกคนเนี่ยมีป้ายไฟหยิบขึ้นมา ไม่แน่ใจว่ากล้องนี้สามารถถ่ายไปตอนไลฟ์ได้หรือเปล่านะครับ โอ้โห วันนี้มาเชียร์กันเยอะมากนะฮะ เรียนเชิญไรอันด้วยนะครับ
กรี๊ดดังๆเลย
เรียนเชิญตรงกลางได้เลยนะฮะ และลำดับนี้นะครับ ขอเรียนเชิญไรอันกล่าวอะไรสักเล็กน้อยถึงทีมมะหมีทีมแฟน เนาะเรียนเชิญนะ
ก็สวัสดีครับ สวัสดีแขกผู้มีเกียรติแล้วก็มิตรรักแฟนเพลงทุกคนด้วยนะครับ ก็วันนี้ รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆเลยครับกับรางวัลที่ได้มานะครับก็ต้องขอบคุณนะครับแรงโหวตทุกแรงแล้วก็ทุกแรงเชียร์แรงใจเลยนะครับขอบคุณทางค่ายยุ้งข้าวเรคคอร์ดนะครับขอบคุณทุกๆคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับรางวัลนี้ด้วยนะครับผมเชื่อว่าทุกคนอาจจะมองว่าแฟนคลับเนี่ยเป็นลมใต้ปีกนะครับสำหรับผมก็คือเป็นปีกที่ทำให้ผมได้บินสูงขึ้นที่สุดขอบคุณทุกแรงกระพือปีกทุกปีกที่ช่วยนะครับรักทุกคนมากๆครับขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับไรอันด้วยนะฮะ แล้วหลังจากนี้นะครับผมขอเรียนเชิญนะครับคุณภูริพัฒน์